หลังจากที่เฮาลงคลิปสั้นไปเนาะหม้องเก็บสายยาง ก็มีคนหลายคนเนาะมีพี่น้องเฮาคอมเมนต์หลายคนบอกว่ามันไอเดียดีเนาะเพื่อมีผู้ใดอยากเอาไปใช้เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาถ่ายรายละเอียดให้เบิ่งเนาะเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อมีใครอยากทำตามเพราะว่าเบิ่งแล้วมันโอเคเนาะโอเค แต่เมื่ออันแต่อันก่อนก่อนหน้านี้ที่ยังบ่ทันเฮ็ดนี่เนาะเอ่อมันรู้สึกว่ามันสะดวกดีมันดูแล้วมันเรียบร้อยนี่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 เอามาให้เบิ่งเนาะเพื่อผู้ใดสนใจ สนใจเนาะเพื่อผู้ใดเห็นอยู่ในคลิปสั้นแล้วบอกว่าเออมันเฮ็ดจั่งใดเนาะเอ่ออยากเฮ็ดเบิ่งเด้จั่งซี้เนาะเอ่อไอเดียนี้ก็เป็นของพ่อบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้ จัก เฮ็ดไว้แต่เหิงบุมาลักเฮ็ดแต่เหิงบุเห็นแล้วก็ตกใจมันเป็นอิหยังนี่ก็เลยฟ้าวมาเบิ่งเนาะก็เฮ็ดคลิปไปนั่นล่ะคลิปสั้นไปนั่นล่ะตรงนี้ก็จะเป็นผนังเนาะผนังผู้ใดสิเฮ็ดเอ่อเฮ็ดไว้กับอิหยังก็ก็แล้วแต่เนาะก็เบิ่งไว้เป็นไอเดียเนาะจ้ะเนาะเพื่อเป็นประโยชน์เนาะก็สิเป็นมีถังสีเนาะอันนี้ก็เป็นถังไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะเออเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณคืบหนึ่งเนาะที่เพิ่นใส่นี่แล้วก็มีเจาะเนาะเจาะ เจาะหนึ่งสองสามสี่หูเนาะแล้วก็ใช้ไม้รองใส่ไม้ห้องเนาะห้องแล้วก็ยิงน็อตเข้าไป เจาะผนังเจาะ ผนังเจาะถังเนาะแล้วก็ ยิงน็อตเข้าไป แล้วก็ขันน็อตให้แน่นๆแล้วก็มั่นคงแบบนี้แล้วก็ใส่เอ่ออันนี้คือหูของถังเนาะหูหิ้วเอามาค้ำไว้เพื่อความแข็งแรงมันแข็งแรงดีเด้ สายยางนี่มันจะหนักใช่ไหมทุกคนพวกกับหูเนาะบ้านใดสิใส่สายยาง เวลาเฮาลากไปเก็บ เวลาเฮาดึงไปรดต้นไม้ไปรดสวนรดหยังของเฮาจั่งซี้ก็สิหนักๆเนาะแล้วเวลาเก็บก็จะลำบาก นี่ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้การเก็บก็สิสะดวกเด้อพี่น้อง สายยางเฮาก็สิบ่พับบ่งอเนาะเบิ่งตินี่ๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งสายยางก็สิบ่พับบ่งอแบบนี้ ผู้ใดสนใจก็เฮ็ดตามได้เด้อจ้าเด้อเนาะนี่บ่หวงเลย เห็นมันเป็นเป็นประโยชน์เนาะคิดว่าสิเป็นประโยชน์ก็เลยเอามาแชร์เอามาสู่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า ว่ายังไง ว่ายังไง อืม